วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 6:55 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิสซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 970 เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานซูริก นครซูริก สมาพันธรัฐสวิส นางสาวพรรณภาจันทรารมย์เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมไฮแอทรีเจนซี่ซูริกแอร์พอร์ตเดอะเซอร์เคิล เวลา 9:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมไฮแอทรีเจนซี่ซูริกแอร์พอร์ตเดอะเซอร์เคิลนครซูริก ไปอาคารฟอรัม 1 บริษัทโนวาติสอินเตอร์เนชั่นแนล AG เมืองบาเซล ทรงฟังการบรรยายสรุปภาพรวมของบริษัทโนวาติสอินเตอร์เนชั่นแนล AG หรือโนวาติส บริษัทนี้เป็นบริษัทผลิตยาที่มีสาขาในหลายประเทศ จดทะเบียนนิติบุคคลเป็นบริษัทสวิส สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองบาเซล รัฐบาเซลชตัตสมาพันธรัฐสวิส
To Your Royal Highness, privilege and honor for me to once again welcome you
ตั้งเมื่อปี 2539 เป็นการควบรวม บริษัทแซนโดส และบริษัทซิบาไกกี
by and
บริษัทยาเก่าแก่
making the way
ของสมาพันธรัฐสวิส
here to Basel, Switzerland to see us.
ปัจจุบันโนวาติสเป็น
In addition to the
บริษัทยาที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นของสมาพันธรัฐสวิส
talk about our
มีพนักงานมากกว่า
global health,
70,000 คนผลิตยาจำหน่ายกว่า
particularly covering
150 ประเทศทั่ว
disease area and
โลก ธุรกิจของโนวาติสให้
oncology, importance of continuous education
ความสำคัญกับการรักษาโรคที่มีภาระค่าใช้จ่ายสูง
programs that of interest to Your Royal Highness
เช่น ระบบหัวใจและไตระบบเมตาบอลิซึมภูมิคุ้มกันวิทยาประสาทวิทยา
for this discussion truly the cutting edge more genetic
และมะเร็งวิทยา
that otherwise would be here. I would like to
นอกจากนี้ยังพัฒนาแพลตฟอร์มเทคโนโลยีการรักษา
my colleague Renato Carvalho
เช่น การบำบัดด้วยยีน
for your time and interest.
และเซลล์การบำบัดด้วยรังสีรักษา
And in addition to the excellent conversation, global health,
และ RNA เทคโนโลยี รวมทั้งพัฒนาแพลตฟอร์มเทคโนโลยีการรักษารูปแบบใหม่อย่างต่อ
particularly covering the infectious diseases, particularly on cardiovascular
เนื่อง ด้านการวิจัยมีสถาบันโนวาติสเพื่อการวิจัยด้านชีวการแพทย์เป็น
disease area and of continuous education program topic
สถาบัน หลักที่ค้นคว้าและ
that was of great interest for Her Royal Highness that we left doing cell and gene therapy,
วิจัยยา สำนักงาน ใหญ่อยู่ที่เมืองเคมบริดจ์ รัฐเมสซาชูเซต
that has the ability would be
ส์สหรัฐอเมริกา และมีศูนย์วิจัยอื่นๆ
lifelong.
อีกหลายแห่ง ทั้งที่เมืองบาเซล
Further on, I would like to introduce our colleague Renato Carvalho
สมาพันธรัฐสวิส รัฐนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกากรุงเวียนนา
that Bas
สาธารณรัฐออสเตรีย
Thank you very much.
และเมืองสึคุบะ
That
ญี่ปุ่น ปัจจุบัน มีโครงการค้นคว้าวิจัยยาที่อยู่ระหว่างการดำเนินการกว่า
Thank you very much.
100 โครงการ
Before
ขณะนี้บริษัทยากำลังศึกษายารักษาโรคชนิดใหม่ 4 จำพวก คือยาที่รักษาโรคหลอดเลือด ยารักษาโรคมะเร็งที่ใช้ปริมาณน้อยแต่รักษาได้ดี cell therapy หรือการใช้เซลล์ของร่างกายตนเองที่ปรับภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นมารักษาโรค และ gene therapy เป็นการนำยีนที่ดีมาใช้ทดแทนยีนที่ไม่ดี ช่วยให้หายป่วยได้ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารโนวาติสพาวิลเลียน อาคารนี้บริษัทโนวาติสอินเตอร์เนชั่นแนล AG ตั้งขึ้นเป็นศูนย์การเรียนรู้เปิดให้ประชาชนเข้าชม เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ชีวภาพและการแพทย์ มีนิทรรศการถาวร แสดงความก้าวหน้าของวงการแพทย์ ตั้งแต่การค้นพบยารักษาโรค ความจำเป็นที่ต้องใช้ยารักษาโรค เทคโนโลยีด้านชีวเวชศาสตร์ และยังจัดแสดงการวิจัยและพัฒนายาใหม่ๆแบบ interactive เช่น การทดลองทางวิทยาศาสตร์เสมือนจริง และการเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการพัฒนายานำเสนอด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีดิจิทัล มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและผลิตยารักษาโรค นิทรรศการนี้ทำให้ผู้ชมทราบว่าอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานอย่างไร ร่างกายที่ปกติและอวัยวะที่ปกติทำงานอย่างไร หากเป็นโรคอวัยวะจะเป็นอย่างไร จากนั้นทำให้ทราบว่าโรคที่พบมี2แบบ คือโรคที่เกิดจากเชื้อโรค และโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในร่างกาย สำหรับการรักษาที่ไม่ต้องใช้เวลารักษานาน เช่น การให้ยาเพียง 1-2 ครั้งก็รักษาโรคให้หายได้ ที่สำคัญคือการที่จะให้ยาเข้าถึงประชาชนทุกเพศทุกวัย ไม่เฉพาะคนรวยเท่านั้น สำหรับขั้นตอนการผลิตยา เริ่มจากจะผลิตยาชนิดไหน นำไปทำอะไร กว่าจะผลิตยารักษาโรคแต่ละชนิด ต้องใช้เวลานานอย่างน้อย 10 ปี ใช้บุคลากรมากถึง 6,000 คน นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ประวัติเภสัชกรรม การผลิตยาตั้งแต่ก่อนคริสตกาลจนถึงปัจจุบัน จนกระทั่งการนำเสนอยาที่สามารถรักษาโรคได้ตรงจุด ใช้ได้ผลดี โดยไม่ไปทำร้ายอวัยวะอื่นๆ เช่น ยารักษาโรคมะเร็ง ที่ผ่านมาบริษัทยามักถูกมองว่าขายยาราคาแพง กรณีนี้จึงค้นคว้าวิจัยยาที่ใช้เพียง 1-2 ครั้งก็หายขาดจากโรคได้ทำให้ค่ารักษาพยาบาลและการดูแลรักษาจึงน้อยลง เป็นความรับผิดชอบของการเภสัชกรรม การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อดูเซลล์หรือยีนในร่างกายทำให้การรักษาโรคมีความก้าวหน้า เพราะตรงไปที่ตัวปัญหาได้ทันที โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสมาพันธรัฐสวิส